ลุงสวัยคะตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้เรียกบ้านประสานมิตร
ตรงนี้ บ้านประสานมิตร
ตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
นี่เราข้ามอำเภอกันแล้วนะ
ก็ธนาคารต้นไม้เราก็มีทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่ที่นี่เป็นที่แรกๆนะครับที่แรกๆธนาคารต้นไม้บ้านประสานมิตร
ที่แรกๆของการทำเอามีหน้าต้นใหญ่โต อันนี้เป็นอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้เริ่ม ปี50มีจำปาทองนะต้นนี้นะฮะจำปาทอง อันนี้เป็นไม้ที่แพงมาก
อ๋อลักษณะอย่างนี้ ค่ะ
20 ปีต้นหนึ่งเป็นแสน เขาไปทำอะไรรู้ไหม
ค่ะบ้าน
ทำโลงไม้จำปา
อ๋อที่บอกว่าลงจำปา
โลงจำปาคิดดูความสูง30 เมตร นะ 2 เมตรต่อ100,000
อ๋อ ค่ะ โอ
อันนี้นี่5 ปีนะปลูกมาปี 50แล้วก็ตะเคียนทองอันนี้มังคุด
้ นี่ 5 ปี โอ้ ค่ะ นี่มังคุด
นี่ลองกอง มีทุเรียนมีตะเคียนทอง ก็ปลูกแบบ
นี่ ผสมผสานกันเลยนะ
เรียกว่าป ลูกแซมระหว่างพืชเศรษฐกิจคือผลไม้
ค่ะ กับผลไม้
ครับ
ค่ะอันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเราทำธนาคารต้นไม้แล้วเราสามารถเอามาเข้าธนาคารได้ทั้งหมดเลยไหม
ครับ ครับ ได้ทั้งหมดเลย
มังคุดก็ได้
มังคุดนี่เป็นต้นใช้เนื้อไม้ได้ก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ทุเรียนบ้านก็ใช้ได้
ค่ะก็เพราะว่ามัน
ครับลองกองลังสัตว์ใช้ได้หมด
ลำต้นมันสามารถเอาไปทำสิ่งปลูกสร้างได้แปรรูปได้
ครับ แปรรูปได้ ใช้มูลค่าได้เพราะนั้นเนี่ย การปลูกไม้ผลบางชนิดเนี่ยก็ได้ประโยชน์2อย่างคือได้ขายแล้วก็ได้ออมด้วย
อ๋อ ได้ออมด้วย
แต่ว่าอย่างจำปาทองนี่ก็ได้เนื้อไม้อย่างเดียว
ค่ะ แต่ที่นี่ต้นไม้อะไรเยอะสุดที่เข้าธนาคาร
ครับ ที่นี่ก็จำปาทองเด่นแล้วก็ตะเคียนทอง
จำปาทอง อื
แล้วก็สะเดาเทียม
ม ค่ะ
ครับสะเดาเทียม แล้วก็ไม้พวกกระถิน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เข้าในโครงการเอาถ้าสมมุติว่าไปเข้าธนาคารเมื่อกี้หนูเห็นเป็นการรับฝากแล้วเอาต้นไม้ไปกู้เงินไปอะไรอย่างเงี้ยเขายังไงบ้างต้อง
ครับ ก็โดยบริบทเนี่ยก็คือ เราก็จะส่งเสริมให้มีการจัดตั้งธนาคารสองแห่งคู่กันไป
ก็คือธนาคารต้นไม้
ก็คือ ธนาคารต้นไม้และก็สถาบันการเงินชุมชน
สถาบันการเงินชุมชนก็คือสามารถใช้ต้นไม้เนี่ยมากู้เงินได้มาค้ำประกัน
ครับ เป็นหลักประกันได้ เพราะนั้นเนี่ยสถาบันการเงินชุมชนก็เป็นแหล่งจัดการเงินของชุมชนในการที่จะรับฝากเงินจากพี่น้องประชาชนนะส่วนพี่น้องประชาชนที่ต้องการขอสินเชื่อก็มาที่ชุมชนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะนั้นก็จะเป็นแหล่งเหมือนธนาคารทุกประการ
แล้วคุณลุงทำมาถึงขนาดนี้พอหรือยัง
ยัง เป้าหมายเนี่ยผมทำนายว่า 2563 เนี่ยระบบทุนนิยมจะล่มทั้งโลก
56 57 58 59 60
คือมันเริ่ม ล้มตั้งแต่ปี 40 แล้วก็ลามแอฟริกามันก็ล้มละลายไปแล้วแอฟริกา
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วไปอเมริกานะ
อ่า
ต้มยำกุ้งไอ
หนักๆ
เขาเรียก
Hamburger Crisis
Hamburger Crisis แล้วก็ลามมาที่ยุโรป
ค่ะ
นะ
ยุโรปก็ยังงอนแง่นตอนนี้
ตอนนี้ ยุโรปแล้วก็ลามมาที่ตะวันออกกลาง
ค่ะ
อาหรับสปริง
อ่า
แล้วต่อไปมันก็จะลามมาทั้งเอเชีย
อ่าของ
นะแต่ว่าประเทศไทยจะรอ
อืม
ดซึ่งบริบทนี้ผมคิดว่าประเทศไทยมี 80,000 หมู่บ้านแต่จะมี
ค่ะ
20,000 ชุมชนที่รอด ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยการ อืม
มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของชุมชน
ค่ะ นั่นคือจะทำให้ฐานรากของพวกเขาเข้มแข็ง
ถูกต้อง ใน 20,000 ชุมชนนี่ก็จะเป็นธนาคารต้นไม้ 20,000 แห่ง มีสมาชิก
อ่า
1 ล้านครัวเรือน
ค่ะ
และเราก็จะมีต้นไม้อย่างนี้
อ่า
พันล้านต้น มูลค่าต้นละ1,000 บาทก็ เป็นการมีเงินในธนาคารนี้1 ล้านล้านบาท เป็นธนาคารที่รวยที่สุด
อืม ค่ะ
นะเป็นธนาคารที่ให้ออกซิเจนนะดูดซับคาร์บอนนะ
อืม แล้วเหมือนที่เราคุยกันในช่วงที่อยู่ธนาคารต้นไม้ก็คือ
ครับผม ครับผม
ประเทศอุตสาหกรรมอีกหน่อยก็ต้องมาจ่ายตังค์ให้
ถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่า
เครดิต คาร์บอนเครดิตมาซื้อครับ
ปัญหาเรื่องโลกร้อนปัญหาวิกฤตซึ่งถาโถมมาหนักๆไม่ว่าจะวิกฤตด้านประชากร
มาซื้อเรา อ่า ค่ะ
วันนี้ประชากรของโลกนี่นะเรามีอยู่ 7,000 ล้านคนในขณะที่โลกใบนี้รองรับคนได้แค่
อืม
4,000 ล้าน
อืม
แล้ว30 ปีข้างหน้าเนี่ยประชากรจะเพิ่มเป็นหมื่นล้าน นั่นหมายความว่าโลกยังมีใบเดียวแต่คนนี่มันเพิ่มขึ้นเหมือนกับเรามีบ้านหลังหนึ่งอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
มันจะอยู่ได้แค่4 คนเดี๋ยวมัน
ค่ะ
ตอนนี้มันแห่มาอยู่7 คนแล้วเนี่ยเพราะมันจะแย่งชิงทรัพยากรนี่วิกฤตด้านประชากร
อ่า ค่ะ อืม
แล้วก็สังคมเนี่ยเรากำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะประเทศไทยก็เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่2วิกฤตด้านอาหารจะแพงขึ้นทุกปี
อาหาร
นะครับคนมากขึ้นก็แย่งกินแย่งใช้แล้วก็พื้นที่มีจำกัดนะค่าครองชีพจะสูงขึ้น
ใช่ ค่ะ อ่า อืม
วิกฤตตัวมาคือเรื่องพลังงาน
พลังงาน
น้ำมันเนี่ยจะหมดจากโลกนี้ประมาณ30 ปีข้างหน้า
อืม
อีก50 ปีแก๊สก็จะหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังทำเรื่องของพลังงานทดแทนไม่ว่าจะเป็นพลังงาน
ค่ะ
ฟืนหรือถ่านหรือชีวภาพ
อ่าหรือแก๊สชีวภาพ
นะหรือชีวมวลหรือพลังงาน
อ่า
โรงไฟฟ้าพลังน้ำที่ชุมชนร่วมกันดูแลต้นน้ำแล้วก็ทำฝายแล้วก็เอาการที่น้ำไหลมาเนี่ยปั่นเป็นไฟฟ้านะครับเรื่องของโรงไฟฟ้าชีวภาพซึ่งเรากำลังนำร่องเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วก็ ปั่นน้ำเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อืม ค่ะ
เนเปียนะปลูกนะครับแล้วก็ชีวมวลก็คือเอาแต่งกิ่งอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นเชื้อเพลิงซึ่งตรงนี้ไม่ค่อยเน้นชีวมวลนะครับ
อ่า ชีวมวลด้วย อืม ค่ะ โอ้โห
แล้วก็วิกฤตในด้านของ น้ำ
ค่ะ
ซึ่งอนาคตจะรุนแรงมากขึ้น เดี๋ยวฝนแรงเดี๋ยวน้ำท่วมจะรุนแรงมากขึ้นปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคปัญหาน้ำเน่าน้ำเสียนี่จะเป็นวิกฤตอย่างรุนแรงเรื่องน้ำเนี่ยน้ำดื่มก็จะแพงขึ้นน้ำจะสะอาดจะหายาก
อ่า อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะวิกฤตตัวต่อมาคือวิกฤตเรื่องของ สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมก็คือพันธุกรรมทั้งพืชทั้งสัตว์ก็จะหายไปเนื่องจากเรามามุ่งเชิงเดี่ยว
อืม
มันก็จะมีพืช
อา และยิ่งไอ้พวกอะไรนะตัดต่อยีนด้วยอะไรด้วย
ความหลากหลาย ยีนด้วยตรงนี้อันตรายมาก
อา
นะเรารับประทานอันนี้อาหารเช่น ไก่เนี่ยไม่รู้จักตัวผู้ตัวเมียเพราะฉะนั้นวันนี้เราพอบริโภคเนี่ยลูกหลานเราก็ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียมากขึ้นนะครับก็มีสารเร่งเนื้อแดง
อา <laughs> ใช่
ก่อให้เกิด
ค่ะ
มะเร็งเรื่องความดันเรื่องเบาหวาน
อืม
โรคหัวใจไขมันในเส้นเลือดนะครับความหลากหลายทางชีวภาพก็ร่อยหรอลงไป
ค่ะ ค่ะอา
วิกฤตตัวต่อมาคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ
อืม ค่ะ
เนื่องจากโลกไม่สมดุลนะครับป่าไม้ถูกทำลายตรงนี้นี่จะส่งผลกระทบเรื่องของภัยพิบัติ
อา ค่ะ
นะเรื่องพายุเรื่องสึนามินะแผ่นดินไหว
อืม เราจะ สังเกตได้ว่าหลังๆเนี่ยพอฝนตก
กลับมากขึ้น ครับผม
หนักๆหน่อย
ก็
ความรุนแรงของภัยธรรมชาติมันจะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ก็ ธรรมชาติก็จะลงโทษมนุษย์เพราะเราไปคุกคามเขามาก
อืม ค่ะ เพราะเราไปคุกคามเขาก่อนเพราะฉะนั้น
สุดท้ายเนี่ยวิกฤตที่จะลามมาคือวิกฤตด้านสังคม
อา ค่ะ
นะอย่าลืมว่าอีก2ปีเนี่ยเราเปิด AEC นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยประชากรไม่ใช่64ล้านบางวันมันจะเป็น120ล้านบางวันอาจจะเป็น300ล้าน
อืม ค่ะ
ถามว่าทำไมเพราะประเทศไทยนี่เป็นครัวของโลก
อา ค่ะ
นะและ
ตอนนี้เราพูดได้เต็มปากไหมว่าเราเป็นครัว
เป็นครัวฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราผลิตอาหารป้อนโลกมานานแล้วแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าAEC
อา
เนี่ยประชากร600ล้านเนี่ยจะทะลักมาที่นี่ ถามว่าทำไมเพราะหนึ่งวันนี้เนี่ยค่าแรงเรา300บาท
อืม อืม
นะค่าครองชีพดี
ค่ะ
อากาศดีคนดีอาหารดี มีร้านสะดวกซื้อมีร้านสะดวกปล้น
มันเหมือนเป็นแหล่ง <laughs> มันเหมือนเป็น Oasis นะที่แบบ
แล้วก็ เสรี24 ชั่วโมง
เออ อา
นะเพราะนั้นเนี่ยนี่คือคนจะมาแย่งทรัพยากร
อาฉะนั้นเป้าหมายของลุงก็คือจะยังทำต่อไป
นะครับ ทำต่อไปก็ทำเรื่อยๆจนกว่า ชีวิตจะหาไม่ก็100 ปีวางแผนไว้
เนี่ยหนูว่าถามลุงเลยว่าจะอยู่ทำไปอีกขนาดไหน
แข็งแรงแข็งแรงตรวจสุขภาพทุกปีแข็งแรง
แข็งแรง <laughs> เพราะฉะนั้นลุงก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆไม่เหนื่อยไม่ท้อบ้างเหรอ
คือผมเชื่อว่า คน ไม่ฮะ คือ คนถ้าได้ช่วยมีส่วนช่วยเหลือสังคมนะยิ่งทำมากๆเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้มีกำลังนี้ก็มาจากแววตาของพี่น้องที่
อืม ค่ะ
เราเดินทางไปเพราะคนเนี่ยเขาหมดเขาท้อนะแล้ว
อืม
หมดทางที่จะไปแล้วผมไปบางที่เนี่ยเขาผมภูมิใจนะพูดแล้วขนลุกนะเขาบอกว่าเขาเจอแสงสว่างผมก็พูดเล่นที่เล่นจริงๆก็สวัยแสงสว่าง
ค่ะ อืม <laughs> นี่มันใช่เลย
<laughs> ก็ คือไปปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าเขาเห็น
<laughs> อืม
ที่ผ่านมาเขามองอยู่แต่ว่าเราไม่สามารถจะทำเป็นรูปมาทำได้แต่การที่เราทำเนี่ยมันเชื่อมบริบท
ค่ะ
นะผมอย่างที่ผมบอกไงอย่างชุมชนอย่างที่ประสานมิตรนี่นะฮะ
อืม ค่ะ
วันนี้นี่ปัญหาของชุมชนขาดอย่างเดียวคือขาดผู้จัดการขาดคนจัดการมันอยู่แบบแยกส่วนแยกส่วนเพราะระบบการศึกษาไทยเนี่ยซึ่งท่านพุทธทาสบอกเป็นระบบ การศึกษาแบบหมาหางด้วนก็คือแบบแท่งๆต่างคนต่างอยู่
อ่า อ้าว
เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหน่วยงานเข้ามาเต็มไปหมดแหละแต่ว่า
แต่มันไม่มีตัวกลางที่เป็นตัวประสาน
พอสุดท้าย มันขาดพลมัดพลังเพราะฉะนั้นตัวกลางที่ดีที่สุดคือชาวบ้านพี่น้องคนที่นี่แหละฮะเพราะฉะนั้นในการพัฒนาประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าต้องสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมตั้งแต่ร่วมคิด
อืม
ร่วมทำ
อืม
ร่วมตรวจสอบร่วมรับผิดชอบและตัวสุดท้ายคือร่วมรับผลประโยชน์อันนี้สำคัญมากนะครับถ้าทำแล้วเนี่ยทุกคนมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นเนี่ยทุกคนก็จะทำงานโดยไม่ต้องมีเงินเดือนนะถามพี่น้องที่เราไปทำงานเนี่ยเขาไม่ถามเลยว่าจะได้อะไรรัฐจะช่วยไม่ช่วยเขาทำเพราะเขาเห็นว่าอนาคตเนี่ยซีนาริโอนี่นะภาพลูกหลานเขาเนี่ยนะจะเป็นคนดีมีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้มาส่งเสริมให้คนปลูกต้นไม้เนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อืมค่ะ อ่า
นะจะทำให้คนเป็นคนดี
ค่ะ
เพราะคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ เป็นคนที่
ใจเย็น
สร้างบ้านให้เทวดา ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยจะมีเทพารักษ์
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนปลูกต้นไม้เนี่ยจะเป็นคนดี
อ่า
นะเมื่อเป็นคนดีแล้วเนี่ยนะครับ เทพารักษ์นะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีปัญหาไม่มีที่อยู่อาศัยเพราะต้นไม้ถูกตัดถูกโค่นไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะมาคุ้มครอง
อ่า
นะคุ้มครองบ้านคุ้มครองคนที่ปลูกต้นไม้
อืม
คุ้มครองชุมชนให้อยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะ
นะ
ฉะนั้น
ให้พอเพียงมั่งคั่งและก็
ยั่งยืน <laughs> ฉะนั้นลุงไม่เหนื่อยไม่ท้อทำต่อไปเรื่อยๆ
ยั่งยื น ไม่มี
แข็งแรง
มีแต่พ
<laughs>
ลังที่ทุกคนจะคอยให้กำลังใจพลังและเราก็แชร์ความรู้สึกดีๆต่อกัน คือการได้ทำตรงนี้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่า นะและรู้สึก ดีใจที่โดยเฉพาะธกส.เองให้โอกาส นะโอกาสให้ผมได้ทำงาน จากจุดเล็กๆนะเล็กๆของ การเป็นผู้จัดการธกส.สาขาใดขาหนึ่งของอำเภอหนึ่งเนี่ยได้ทำแล้ว เมื่อสังคมแล้วก็องค์กรแล้วก็ ทุกภาคส่วนเห็นผลว่างานตรงนี้เนี่ยจะช่วย นำความเจริญการพัฒนาที่เปลี่ยนจากรูปแบบที่สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนได้ ก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสก็ เต็มที่ในการที่จะทำแล้วก็การทำอย่างนี้ผมคิดว่าเรากำลังไป สร้าง นะสร้างความดีเป็นต้นกล้าแห่งความดีให้เกิดขึ้นในทุกสังคมทั่วประเทศ เพราะผมคิดว่า ถ้าครอบครัวนะครับครอบครัวเนี่ยมีความ อยู่ดีกินดีก็จะเป็นฐานรากใหญ่ของชุมชน เมื่อชุมชนดีเนี่ยนะตำบลอำเภอจังหวัดประเทศชาติก็จะดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ชุมชนที่เราไปเคลื่อนงานอย่างนี้ แล้วก็เป็นชุมชนดีๆ ก็จะเป็นต้นแบบของชุมชนใกล้เคียง และก็แผ่ขยายไปทั้งประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีฐานราก ในการทำงาน แล้วก็เป็นเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย รางวัลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดว่าผมคิดว่ารางวัลนี่ เป็นสิ่งที่ สร้างกำลังใจให้กับคนทำงาน ส่วนผมเองเนี่ยไม่คิดว่าจะทำแล้วเพื่อได้รางวัลอะไรทั้งสิ้น ผมคิดว่ารางวัลที่ดีสุดที่ผมได้มาทุกวันนี้ทุกเวลาก็คือความสุข ความสุขที่ได้จากการทำงาน ความสุขที่ได้เห็นแววตาของคนที่มีปัญหาเดือดร้อน เห็นความเหลื่อมล้ำและเมื่อเราได้ร่วมกับทำงานกับเขาเหล่านั้น และเขามีแววตาเป็นประกาย และก็มีความสุขนี่คือรางวัลที่ผมอยากเห็นอยากได้ มากกว่าในรูปแบบอื่นๆ ผมมองว่าคนความดีนี่คืออะไรก็ได้ที่ทำแล้ว สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ประโยชน์ให้กับประเทศนี้ และก็ประโยชน์ให้กับชุมชนประเทศชาติ โดยเฉพาะการที่เราได้เกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ยเราได้อาศัยแผ่นดินนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนเราขอได้ทำงานตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน อันนี้ผมคิดว่าก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าสิ่งเล็กๆที่ได้ทำโดยเฉพาะเรื่องการตอบแทนแม่ธรณี ดูแลแม่ธรณี อย่าใช้สารพิษยาเคมีให้แม่ธรณีได้ดื่มกิน ดูแลแม่คงคา อย่าให้ปนเปื้อนด้วยสารเคมีสารพิษ ดูแลป่านะครับให้มีฐานทรัพยากรที่มีความหลากหลายอุดมสมบูรณ์นะทั้งป่าส่วนตัวและก็ป่าชุมชน และก็ดูแลพี่น้องคนในชุมชนนะครับ ให้เขา เป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม เป็นคนดีของสังคม ผมคิดว่านิยามเหล่านี้คือความดี เพราะนั้นเนี่ยอะไรก็ได้ทำเลยครับขอให้ทำแล้วเป็นประโยชน์กับส่วนรวม ส่วนตัวนี่มันจะได้ในภายหลัง
เอาล่ะคุณผู้ชมคะเราได้ติดตามเรื่องราวดีๆของคุณลุงไสวกันไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าสังคมไทยเรานี้ยังมีคนดีๆอีกจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆของสังคม หลายท่านนั่งทำงานทุ่มเทแรงกายแรงใจโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไร หรือไม่ได้ใยดีกับชื่อเสียงเกียรติยศ แต่น่าเสียดายค่ะ ที่เรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้นไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในสังคมมากนัก ฉะนั้นรายการแทนคุณแผ่นดินในฐานะของสื่อมวลชน ก็จะไปติดตามเพื่อขุดคุยนำเสนอเรื่องราวชีวิต และการทำงานของคนดีๆแบบนี้ ให้เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น เพื่อให้เห็นถึงแก่นสารสาระสำคัญของการทำความดี ต้นแบบชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยร่วมกันทำดีสืบไป และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ